ค่ะ ต่อไปเราจะมาพิมพ์รายงานภงดนะคะ ลำดับแรกก็คือไปที่ Search Menu ค่ะ แล้วก็พิมพ์รหัสนะคะ P T A X หนึ่ง M ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ ระบบจะขึ้นหน้าต่างใบต่อภงดหนึ่งประจำเดือน เราก็จะมาใส่ตรงเดือนค่ะ ตรงนี้ใส่เป็นเดือน ศูนย์สอง ใส่วันที่จ่ายเงิน ใส่วันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เราจะแสดงผลออกเป็นไฟล์นะคะ โดยชนิดของไฟล์ก็คือ repe archive ค่ะ แล้วก็กด Print ค่ะ ระบบกำลังประมวลผลนะคะ ในรายงานนี้นะคะ จะมีอยู่สองหน้าค่ะ อันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะคะ ก็คือแสดงรายชื่อของผู้มีเงินได้ แล้วก็หน้าที่สองค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มของเจ้าหน้าที่นะคะ ไว้ไว้เซ็นค่ะ อันนี้คือเป็นภงดหนึ่งแบบรายงานนะคะ เสร็จแล้วเราออกจากหน้านี้เราก็กด เอฟ สิบ ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด cancel หน้าต่างนี้ออกไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การออกรายงานภงดหนึ่งค่ะ